สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักของผมทุกคน Zero Time Dilemma นะครับ เป็นเกมที่เพิ่งออกใหม่มา ผมเพิ่งมีเวลาเพราะผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ ผมก็เลยอยากจะเล่นเกมนี้ อยากจะเล่นเกมใหม่ๆครับ หลังจากนี้เพื่อว่าจะให้เหมือนกับ Stardew Valley นั่นก็คือเราเล่นเกมใหม่ๆไป แล้วก็ดูซิว่าคุณอยากให้ผมเล่นต่อไหมเนาะ ผมก็ skip text on ไปแล้วกัน ไม่แน่ใจมันคืออะไร โอเค ผมก็จะเล่น part แรกไว้แค่นั้นนะครับ แล้วทุกคนก็คอมเมนต์ด้านล่างกันเองว่าอยากให้ผมเล่นต่อไหม ตอนนี้ผมไม่เข้าใจว่าตอนนี้นั้นเกือบจะ5โมงแล้ว แต่เขาก็ยังทำถนนหน้าบ้าน ในขณะที่เมื่อกี้นั้นไม่ทำ แต่ว่าผมเริ่ม cast แล้วทำเลย ผมก็ขอบ่นเข้านี้ครับ เพราะว่ามันก็ทำมาแทบจะปีแล้ว
Hey, open up!
ให้เปิด ปี 28อะ
Who would do this?
ใครจะทำอะไรแบบนี้
Shit. What's wrong with you?
<laughs>
Someone's one night mistake.
A mistake?
<laughs> Maybe Diana's.
This isn't the time for jokes.
Let me guess. That helmet can't come off, can it?
So creepy. I don't want it near me. Where the hell did this thing come from?
เหมือนอยู่ดีๆก็โดนขังแล้วไอ้คนนั้นที่ใส่หมวกกันน็อกก็มันเป็นอะไร
Get it. Shouldn't we be trying to get out of here?
Impossible. This is a confinement room.
The bar's only open from the other side.
Nothing to do but ask whoever did this to let us out.
The mastermind's right there! That kid locked us up!
So he was the one who put these on us?
ทำไมมันถึงคิดว่าเด็กคนนี้เป็นคนทำ เด็กคนที่ใส่หมวกกันน็อกนี่ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงใส่หมวกกันน็อกด้วย แต่ว่าพวกเนี้ยโดนจับไว้
Wasn't me.
แล้วเด็กก็บอกว่าไม่ใช่
It talks!
เขาโดนให้ใส่นาฬิกาอะไรข้อมือด้วย ค่อนข้างตกใจเลยที่เด็กคนนี้สามารถพูดได้ ประตูนั้นเปิดได้อีกด้านหนึ่งเท่านั้นนะครับ ด้านนอก เพราะงั้นพวกนี้ถูกขังไว้ที่เนวาดาทะเลหาด
Life is simple and fair.
ทะเลสาบ
Don't you think? There are moments when a single snail can make a world go extinct.
Make go extinct.
What the hell are you going on about?
Who are you?
I'm sure you'll determine that eventually.
Why are you doing this?
I require all of you to take part in a game.
A game?
With the fate of you, me, and the human race in the balance.
Fuck that!
Let's get started, shall we?
เหมือนในคนนี้นะครับ พูดอะไรแปลกๆ บอกว่าชีวิตนั้นไม่ยุติธรรม ที่ขนาดว่ามีหอยทากตัวหนึ่งสามารถทำให้โลกนี้สูญพันธุ์ได้ พวกคนที่อยู่ถูกขังอยู่ก็สงสัยว่ามันพูดเรื่องอะไรของมัน มันก็เลยบอกว่าให้พวกเราทุก คนที่อยู่ในนี้เล่นเกมเกมหนึ่ง
Beneath my foot, there's a coin. One side of it is red, while the other side is blue. Which side of the coin is facing up? Make a guess. However, you only get one chance.
เหรียญ มีสีแดงกับสีน้ำเงิน
Do we get something if we get it right?
Your freedom. I promise that I will release all of you.
And what if we're wrong?
You all lose. You will have to stay in the game until at least 6 of you are dead.
What? Let's go with blue.
It's red.
Right, red. It's gotta be red.
50-50 chance. The odds for each are the same.
Then we should vote. Wait!
I can't believe you guys.
Akane's right. You're just going to do what he says?
What do you think, Carlos? You are the leader of this group. I will take your decision as everyone's final answer.
What are you talking about?
I'll let Carlos choose.
Pick red.
It's blue.
So what do you say, Carlos?
เราคือคาร์ลอสเราเป็นผู้นำกลุ่ม
No, Carlos!
Don't answer him!
เขาให้ทายว่าเหรียญเนี้ยที่ดีดไปเนี่ยแดงหรือว่าน้ำเงิน
Time to choose, Carlos.
ถ้าเกิดทายถูกเราทุกคนเป็น อิสระ
You are that solitary snail. The fate of the world rests on your decision.
ทายผิดเราแพ้ เรานั่นแหละคือหอยทากตัวนั้นที่จะทำให้โลกเนี้ยสูญพันธุ์มันพูดแบบนั้นนะ โอเค ไม่มีโอกาสไม่เลือกขณะที่ผู้ชายคนนั้นนะที่กล้ามใหญ่ๆบอกว่าอย่าเลือกอย่าทำตามมัน คือถ้าเกิดเราแพ้แล้วอะเราจะต้องต่อสู้กันในเนี้ยจนมีคนตาย6คนถึงจะรอดไปได้ เพราะงั้นผมคิดว่ายังไงเราก็ต้องแพ้อยู่แล้ว จะแดงหรือน้ำเงิน ผมไม่รู้จะเลือกอะไร เพราะงั้นผมจะเอาเดี๋ยวผมคิดอะไรไม่ถูกแล้ว เดี๋ยวผมมานะ มาครับทุกคน ไอการเลือกสีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ควรที่จะนำมาเป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตมนุษย์อยู่แล้วนะ เพราะงั้นผมก็จะใช้เหรียญของผมเนี่ยแหละ ถือว่าก้อยเป็นน้ำเงินแล้วก็หัวเป็นแดงแล้วกันนะ ผมจะโยนเหรียญตรงนี้ ฮึบ เอาให้ทุกคนได้ยินเสียงเลย หัวเป็นแดงเราต้องเลือกแดง เราไม่รู้จักใครข้างรอบข้างเลยไงว่า คนนั้นมีอุปนิสัยยังไง เราจะไปเชื่อเขาว่ามันควรจะเลือกแดงหรือน้ำเงินได้ยังไง มันต้องเป็นน้ำเงินอยู่แล้ว เอ้า yes ถูกเว้ยทุกคนเป็นอิสระ ขอบคุณในเหรียญบาท
See? Didn't I say it'd be red?
Yeah, whatever.
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าต้องสีแดง
Carlos.
Are you some kind of clairvoyant?
อย่างรู้หรือไง มันแค่เป็นโชคอะ
50% chance.
โอกาส 50-50
Get it right.
ก็ไม่ยากหรอกที่จะเดาถูกอะ
Okay, sure, you lucked out with your guess. But what if you had gotten it wrong?
เออ ถ้าเกิดเราตอบผิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะ
Everything worked out fine.
So, are you going to make good on our deal?
Fear not. I'm a fair person.
ฉันเป็นคนที่มีความยุติธรรม
To release you, and I shall.
สัญญาว่าจะปลดปล่อยพวกเธอ ฉันก็จะปลดปล่อย แต่ก่อนหน้านั้นนะ
I apologize, but you must all sleep.
ต้องขออภัยที่ทุกคนจะต้องหลับ
When you have forgotten everything that just happened here.
Why would we forget?
I wonder.
เมื่อตื่นขึ้นเราจะลืมทุกอย่าง ทำไมเราต้องลืมทุกอย่างด้วย แล้วไอ้หน้ากากนกนี่ก็บอกว่า คงเป็นเพราะว่าฝันดีละมั้ง เราไม่รู้จักใครเลยประเด็นอะแต่ว่าคาร์ลอสไม่เราอะ
You're
รู้อะไร รู้ว่ามันคือใคร อันนี้เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคน ถ้าเกิดทุกคนชอบนะ ผมจะนั่งใส่ซับให้นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขอใส่เพราะมันใช้เวลามาก แล้วก็ใส่แค่ซีรีส์สำคัญอย่างเช่น StarCraft Pay off ยังคงเป็นที่เดิมแต่เรามาอยู่ข้างนอกเหรอเนี่ย ใช่แล้ว ทะเลทรายที่เนวาดานะ มันปล่อยแล้วนี่
Hold on. Why are we outside?
มันปล่อยเราตามที่สัญญา นี่หว่า
I have no clue.
When I woke up, we were on the ground over there. Huh?
What is it?
Didn't we all have something attached to our left wrists?
I suppose we might have.
Coin.
Huh?
Nothing. I just saw an image of a coin flash in my mind. It was flipped and falling.
อยู่ดีๆ
Come to think of it.
คิดถึงเหรียญ
Damn, I can't remember anything.
แต่ว่ามันจำอะไรไม่ได้ แสดงว่ามันจำไว้วันนั้นไม่ได้ แต่มันจำได้ไงว่ามันมีนะ
Neither can I.
มีข้อมืออยู่อะ
Somehow feels like Like I made a bet with someone,
คือมีคนนึงจำได้ว่ามันถูกใส่ให้
but...
Someone?
ข้อมืออะไรสักอย่างอยู่แต่ว่ามันไม่มีแล้วมันจำได้ไง
Kind of bet.
แต่ว่ามันจำเรื่องพนันอะไรไม่ได้อะ
Did we all forget what happened?
จำเรื่องที่เจอกับไอ้หน้ากากนั้นไม่ได้เหรอ
Hey, could I ask all of you something? Who is this kid?
ขอถามอะไรพวกนายทุกคนหน่อยได้ไหมไอเด็กคนนี้เป็นใครใช่ไอเด็กคนนี้ทำไมแปลกจังทำไมต้องใส่หมวกอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมว่านั่นเป็นข้อผิดพลาดแรกของเกมนี้นั่นก็คือมันจำเด็กนี้ไม่ได้ทั้งที่ไอ้วันแรกที่อยู่ในห้องขังนั้นนะมันยังบ่นอยู่เลยว่าไอ้เด็กเนี้ยมันประหลาดเป็นประสาทหรือว่าจับพวกมันมาขังหรือเปล่าแล้วก็มันก็เห็นว่ามีอะไรอยู่ที่ข้อมือมัน แต่ว่าตอนนี้มันจำได้ว่ามันเคยมีอะไรอยู่ที่ข้อมือมันแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ว่าจำเรื่องเด็กคนนี้ไม่ได้แล้วก็จำเรื่อง ที่พนันเรื่องเหรียญกับหน้ากากนกนั้นไม่ได้ ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไงนะเราข้ามได้ไหมเนี่ย part แรกจะต้องเวลาน้อยๆนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเวลาเยอะๆก็จะไม่มีคนดูเนาะอาจจะ ให้ทุกคนตัดสินแล้วแล้วกันว่าอยากให้ผมทำต่อหรือเปล่า ถ้าทำต่อก็อาจจะนั่งใส่ซับให้นะครับไม่แน่ใจแต่ว่าผมจะไม่อยากจะพูดทับตอนเสียงตัวละครไม่ว่ายังไงก็ตามนะจะพยายามทำให้น้อยที่สุด ซื้อได้ใน Steam นะครับราคาประมาณ 700-800 เกมนี้เพิ่งออกมาได้ไม่นาน ถามว่าผมมีเงินไหมก็ไม่มีครับก็ยืมของเพื่อนเอาตอนนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้ผมแคสต่อผมก็จะซื้อครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ข้ามได้ไหมกด ESC นะ CQDN Day 1 เหรอ Save ก็ได้ ผมโยนเหรียญเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญ ของผมด้วยมั้งเนี่ยของใครก็ไม่รู้อะมันมาอยู่ที่โต๊ะผมอะกว่าจะหาเจอ มานี่คือ day 1 ใช่ไหม Interface สวยอยู่ Let's ถึงเวลาที่จะเลือกแล้วว่า สไตล์ของใครที่คุณจะเลือกตามก่อน ให้เลือกทีม เพื่อจะดำเนินเรื่องต่อ อ่ะโอเค C ทีม Q ทีม D ทีมโอเคนี่คือ CQD อย่างที่เมื่อกี้มันขึ้นว่า CQDN ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยังไม่เลือก ทุกครั้งไอ้ที่คุณเห็นที่นี่ก็เป็นเรื่องราวนะ เป็นส่วนของเรื่องราวที่คุณจะ unlock เรื่อยๆ ใช่ไหมโอเค โอเค มันอาจจะให้แบบย้อนกลับหลังมาเพื่อเราจะไปดูว่าเราจะกลับมาตอนไหนอะไรอย่างนี้มั้งเนาะผมก็คงต้องเล่นคาร์ลอสแหละ เพราะมันให้เราเล่นคาร์ลอสตั้งแต่แรกแล้ว เรารู้สึกคาร์ลอสจะมีเนื้อเรื่องมากที่สุดนะเนี่ย นี่ไง อันนี้หมายถึงเล่นได้ใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อมันเล่นได้ทุกคน แต่ว่าเราจะตามใครเท่านั้นเอง มันมีทีมอยู่ เราต้องตามคาร์ลอสอยู่แล้ว เพราะมันเริ่มคาร์ลอสมาให้เรา เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ไปต่อ no save สิ เพิ่งชม interface อยู่เลย แต่ว่ามันมึนมากเลยอะผมจะไปต่อยังไง เพราะว่าผมเล่นใน PC อ่ะ อ๋อ flow นี่นะ โทษครับ โทษครับทุกคน อ่ะ flow แล้วก็ switch คือมึนแล้วครับตอนนี้ coincide อันนั้น cinema heads or tail เราชนะเหรียญ แล้วก็จบเลย อ๋อ ผมจบแล้ว ผมชนะแล้ว โอเค คือเราเป็นอิสระ ว่างั้น เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือ cutscene เดิม มันจำอะไรทุกอย่างไม่ได้ แล้วก็มันจำข้อมือ มันจำข้อมือไม่ มันจำข้อมือได้แต่มันจำทุกอย่างไม่ได้ คือมันแปลกๆมากอะตรงเนี้ย
When I woke
มันมีข้อผิดพลาดเยอะเพราะ ว่ามันไม่อยากให้เรามาถึงตรงนี้
What is coin?
แต่ว่ามันก็ให้โอกาสเราเพราะว่าเราสามารถเลือกอะไรได้ โอเค นี่คือเล่นจบไปแล้วนะเกมเนี้ย แต่ว่าเป็นทุกอย่างอะเนื้อเรื่องมันจะเป็นไปตาม choice ที่เราเลือกต้องการไง เข้าใจไหมเพราะงั้นก็ดีครับ ผมเคยเล่นเกมแบบนี้อยู่ครั้งหนึ่ง ผมก็ค่อนข้างจะชื่นชมเมื่อกี้คือฉากจบไง มันจบไปแล้วอะ <laughs> ต้องขอบคุณเหรียญบาทเหรียญนี้ครับ เดี๋ยวโยนให้ทุกคนได้ยินอีกทีว่าผมใช้เหรียญบาทจริงๆ โอเค ชนะไปแล้ว เราจะ quit แล้วก็ return to title เราจะเลือกน้ำเงินนะครับ ครั้งต่อไป พอแค่นี้ก่อนดีกว่า นี่คือ part แรกของเราเนาะ ถือว่าเกมนี้มันอาจจะจบไวเกินไปสำหรับผม แต่ว่า มันเลือกโอกาสให้เราไง มันไม่ได้เลือกที่แบบว่าถ้าเกิดเราเลือกผิดเราไม่มีวันเลือกถูกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันให้โอกาสของเรา แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เนื้อเรื่องจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เรื่องจะเป็นแบบนี้ มันเป็น จุดแข็งของเกมเลยนะว่า ถ้าเกิดเราเลือกตัวเลือกนี้มันจะเป็นยังไง ซึ่งในชีวิตเราเนี่ยเราไม่เห็นอะไรได้เร็วขนาดนี้ไง ตัวอย่างเช่น คุณ ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะทำงาน หลังจากที่คุณจบมัธยม กับคุณเลือกที่จะไปมหาลัยชีวิตคุณก็จะแตกต่างไป ขณะที่คุณไปทำงานนั้น คุณอาจจะได้รู้จักกับใครสักคน แล้วเขาอาจจะให้โอกาสคุณ คุณได้มีโอกาส ได้ลองทำงานที่คุณไม่ได้เรียนมาในมหาลัย แต่ว่าคุณได้ฝึกงานแล้วคุณชอบในมัน คุณได้ศึกษามันเหมือนที่ไอน์สไตน์นั้นศึกษาเรื่องของ วิทยาศาสตร์ที่เราชมเชยเขาอะเขาไอน์สไตน์ก็ไม่ได้ศึกษาในการเรียนมากนะแต่เขาศึกษาที่งานที่เขาทำก็ถ้าเกิดคุณได้รับโอกาสนั้น คุณก็อาจจะประสบความสำเร็จในขณะที่คุณ เข้ามหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศ แต่ว่าคุณก็ไปเป็นลูกจ้างของเขาแม้ว่าคุณจะได้เงินเยอะแค่ไหนคุณก็ไม่มีความสุขอะไรอย่างแบบนี้นะก็มันก็ทำให้เห็นว่ามัน อันนี้คือ โอเคไม่ delete มันมีแตกต่างไปอะไรยังไงเนาะแล้วเราก็จะพูดถึงเรื่องสื่อที่เรียกว่าเกมนี้แล้วก็เรื่องของการออกแบบเกมอีก มากขึ้นในขณะที่เราแคสกันต่อไป ขอบคุณครับที่รับชมรักสี่เกมมิ่งครับแล้วก็ ไว้กลับมาพบกันถ้าทุกคนอยากดูต่อเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกผิด มันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเราเลือกน้ำเงินมันจะเป็นยังไง วันนี้สวัสดีครับ